สวัสดีครับนะครับ ก็เจอเจอกันนะครับผมอีกนะครับเช่นเคยนะครับสินค้ามือสองจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับผมฝากเข้ามากดติดตามด้วยแล้วกันเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางเพจ นะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังนะครับผมค้นหาเพจยังไม่เจอ นะครับผมก็นะครับเราจะปักลิงก์เพจนะครับไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับผมทุกๆคลิปเลยนะครับก็สามารถเลื่อนลงแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับสามารถเลือกชมสินค้าได้นะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบนะครับรีวิว Power Amp ก่อนจัดส่ง นะครับผมเพื่อความสบายใจให้กับลูกค้าเรานะครับผมว่าได้สินค้าจากเราไปนะครับใช้งานปกติ นะครับแล้วก็ แจ้งทุกส่วนว่าตรงไหนมีปัญหาบ้างนะครับให้กับ พี่น้องเราที่สั่งจองกันเข้ามาเนาะนะครับผมตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมแต่ก็ถ่ายส่งให้เจ้าของเขาดูนะครับเพราะว่าเขาอยาก จะดูรีวิว นะครับเพื่อความสบายใจนะครับก่อนการจัดส่งเนาะนะครับผมเปิดเครื่องครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม บี เอ นะครับรุ่น เอ็ม บี ห้าพัน นะครับสภาพสวย นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเปิดเครื่องนะครับเครื่องรันทำงานปกตินะครับผมเงียบดี นะครับพัดลมระบายอากาศนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาหมุนทำงานปกติทั้งสองฝั่งนะครับไส้ในแน่นๆสวยๆแบบนี้นะครับ อ่านะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะครับสมาชิกอยากเอาไปขับอ่าเสียงกลางแหลมนะครับหรือว่าเป็นเบสนะครับสิบแปดนิ้วนะครับข้างละหนึ่งใบนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับอ่ะลองเลย อ่าโอเคนะครับผมชนิดหนึ่งปกตินะครับชนิดที่สองครับ อาจจะได้ยินเบานิดนึงนะครับเพราะว่าลำโพงซี่อ่าทางซ้ายมือนะครับอยู่ไกลนิดนึงนะครับ แต่การใช้งานปกติดีแน่นอนนะครับผมอ่ารวมกันเลย โอเคนะครับผมก็นะครับผมทดสอบเบื้องต้นเรียบร้อยนะครับผมการใช้งานปกติดีนะครับไม่จี้ไม่ฮัมนะครับวอลลุ่มไม่มีข้อแคกนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจัดส่งให้กับสมาชิกที่สั่งจองกันเข้ามาเลยนะครับผมขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ Power Amp ตัวไหนนะครับผมก็ฝากสมาชิกกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยกันเด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ